ที่สามร้อยสามสิบแปดเกิดอะไรขึ้น แทบจะในทันทีเมื่อออร่าสีทองฟันลงมา ร่างนั้นก็ถูกผ่าออกเป็นสองส่วน มีเครื่องหมายคำถามปรากฏขึ้นในใจของผู้ชมบนอัฒจันทร์ แม้แต่คนฉลาดก็ต้องแปลกใจที่พบว่าร่างที่ถูกผ่าออกเป็นสองส่วนนั้นกลับกลายเป็นร่างที่สมบูรณ์สองร่าง ไม่ใช่ร่างที่ผ่าออกจากกัน ความประหลาดใจวาบเข้ามาในดวงตาของอสูรไลเกอร์ดาบเทวะ ดาบศักดิ์สิทธิ์สีทองที่ฟันลงไปถูกบังคับให้หดกลับคืน และออร่าสีทองก็ไหลกลับจากดาบมาที่มัน ในชั่วพริบตาออร่าสีทองจำนวนนับไม่ถ้วนก็ปะทุออกมาจากตัวมันประหนึ่งว่ามันต้องการระเบิดพื้นที่โดยรอบทั้งหมด มีเสียงคำรามต่ำ ฉากแปลกๆปรากฏขึ้นโดยมีร่างของอสูรไลเกอร์ดาบเทวะเป็นศูนย์กลาง ออร่าสีทองระเบิดออกไปเป็นวงกลม และภายใต้วงกลมออร่าสีทองนั้นมีวงกลมออร่าสีดำเป็นระลอกบิดเบี้ยวพัวพันอยู่กับร่างของอสูรไลเกอร์ดาบเทวะ ราวกับว่าเป็นรอยแยกของมิติที่ปริแตก ร่างทั้งสองเคลื่อนผ่านมันไปชั่วขณะหนึ่ง แล้วพุ่งออกไปอย่างรวดเร็วหลายสิบเมตร ทิ้งรอยแหวกออร่าสีทองไว้เบื้องหลังเป็นทางยาว จากนั้นร่างทั้งสองก็รวมกันเป็นหนึ่งและร่อนลงบนพื้นโดยไม่แม้แต่ทำให้เกิดฝุ่น อสูรไลเกอร์ดาบเทวะที่อยู่อีกด้านหนึ่งก็ร่อนตามลงมา ดวงตาของมันเคร่งขรึม ทั้งสองฝ่ายต่างมองหน้ากันภายใต้ระยะทางหลายสิบเมตร และไม่รีบเร่งที่จะโจมตี เกิดอะไรขึ้น เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของผู้ชมไม่เข้าใจว่าเมื่อครู่นี้เกิดอะไรขึ้น ผู้ชมที่ทรงพลังเต็มไปด้วยความประหลาดใจ สายตาของซีหลูดูหมองลงเล็กน้อยและเขาดูฉากนี้ด้วยความประหลาดใจ ในขณะที่กวนหลงเจียงมู่อิงชิงและมู่หยุนหยู ผู้ซึ่งคิดว่าถังซานกำลังจะโดนฟันจนตาย ค่อยๆนั่งลงอย่างตกตะลึงและผู้ชมที่เป็นมนุษย์คนอื่นๆย่อมประหลาดใจเช่นเดียวกับพวกเขา เขา ซีหลูพึมพำคำหนึ่ง ริมฝีปากของจางห้าวซวนก็สั่นเช่นกัน เขาไม่รู้ว่าเมื่อไหร่กันที่มือของเขากำหมัดแน่น แต่เขาก็ยังพึมพำนั่นใช่ลูกศิษย์ที่ข้าสอนหรือ ซีหลูอาศัยการสังเกตด้วยจิตใต้สำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ของเขาเพื่อแยกแยะว่าเกิดอะไรขึ้นก่อนที่ทั้งสองฝ่ายจะปะทะกัน ดาบของอสูรไลเกอร์เป็นดาบที่เต็มไปด้วยพลังจิตวิญญาณ แม้แต่ซีหลูซึ่งเป็นขุมพลังระดับเทพก็ยังรู้สึกได้ถึงภัยคุกคามอย่างแรงกล้าในขณะนั้น แม้ว่าอสูรไลเกอร์ดาบเทวะจะยังไม่ใช่ระดับเทพ แต่ดาบของมันเต็มไปด้วยเปลวเพลิงศักดิ์สิทธิ์สีทองโชติช่วง ซึ่งน่าจะเทียบได้กับขุมพลังระดับเทพในแง่ของพลังปะทุ พลังจิตวิญญาณจะล็อกเป้าฝ่ายตรงข้ามอย่างสมบูรณ์ทำให้คู่ต่อสู้หลีกเลี่ยงไม่ได้ พลังอันน่าสะพรึงกลัวนั้นถูกซ้อนทับด้วยพลังสายเลือดคู่ของมันอย่างสมบูรณ์ ดาบดังกล่าวหากพลังต่ำกว่าระดับเทพไม่สามารถต้านทานมันได้เลย ไม่สิไม่มีทางหลบได้เลยต่างหาก อย่างไรก็ตามการโจมตีที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นี้ ถังซานได้หลีกเลี่ยงไปแล้วเขาใช้การเคลื่อนไหวดั่งเงาพรายเพื่อหลีกเลี่ยงมันอย่างรวดเร็วจนเหมือนร่างแยก หลีกเลี่ยงคมของมันให้ผ่านเขาไป ระหว่างที่มันผ่านไปร่างกายของถังซานที่สั่นไหวและไม่ได้รับผลกระทบจากคู่ต่อสู้ กำลังมองหาช่องโหว่ของคู่ต่อสู้ และพร้อมโจมตีด้วยค้อนทะลวงสวรรค์ในมือของเขา แต่ในขณะนั้นอสูรไลเกอร์ยังแสดงความสามารถในการต่อสู้อันทรงพลังของมัน มันดึงดาบที่ฟันออกไปอย่างสุดกำลังกลับคืนมา จากนั้นจึงปะทุการโจมตีเต็มรูปแบบเพื่อป้องกันไม่ให้ถังซานมีโอกาสโจมตี อาจกล่าวได้ว่าการตอบสนองของทั้งสองฝ่ายในขณะนั้นไร้ที่ติ แม้ว่าอสูรไลเกอร์ดาบเทวะจะดูทรงพลังมาก แต่ขุมพลังระดับเทพรู้ว่าการหลบในชั่วพริบตาของถังซานเป็นสิ่งที่ทำได้ยากกว่า ประการแรกการหลบหลีกดังกล่าวทำให้อสูรไลเกอร์ดาบเทวะไม่สามารถล็อกเป้าถังซานได้อย่างแท้จริง หรือทำให้เขาหลุดจากการล็อกเป้าได้ นั่นหมายความว่าอย่างไรหมายความว่าพลังจิตวิญญาณของถังซานยังคงสูงกว่าพลังจิตวิญญาณของอสูรไลเกอร์ และน่าจะมีช่องโหว่ก่อนที่จะปะทุพลังนี้ ซีหลูถามตัวเองว่าถ้าเขาพยายามอย่างหนักและใช้จิตใต้สำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ของเขา เขาอาจแทบจะไม่สามารถสกัดกั้นการโจมตีของอสูรไลเกอร์ดาบเทวะได้ แต่มันเป็นไปไม่ได้ที่จะหลีกเลี่ยงการโจมตีครั้งนี้ แม้ว่าพลังจิตวิญญาณของเขาจะอยู่ที่ระดับของจิตใต้สำนึกอันศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ตาม เขาจะไม่เลือกหลบเลี่ยงการเผชิญกับการล็อกเป้าดังกล่าว ที่ผสานระหว่างจิตวิญญาณและพลังสายเลือด การต้านทานจะทำให้เสียเปรียบน้อยกว่า ภายใต้สถานการณ์เช่นนี้ถังซานไม่เพียงแต่หลีกเลี่ยงการโจมตีของคู่ต่อสู้เท่านั้น แต่ยังป้องกันไม่ให้คู่ต่อสู้โจมตีต่อไปอีกด้วยซึ่งน่ากลัวมาก นี่หมายความว่าเขาอาจมีกำลังพอที่จะเผชิญหน้ากับอสูรไลเกอร์ดาบเทวะแบบตัวต่อตัว ขณะที่ถังซานและอสูรไลเกอร์ดาบเทวะเสร็จสิ้นการเผชิญหน้าครั้งแรก การต่อสู้ในอีกด้านหนึ่งก็เริ่มขึ้น สมาชิกที่เหลืออีกสี่ตัวของทีมไร้เทียมทาน ต่างก็แสดงพลังของพวกมันและพลังโจมตีที่ทรงพลังทั้งสี่นั้น มุ่งเป้าไปยังสมาชิกทั้งสี่ของทีมเช็ค ในขณะนี้ออร่าของลวดลายวงเวทสีทองใต้ฝ่าเท้าของทีมเช็คก็เปลี่ยนไป ในชั่วพริบตาร่างทั้งสี่ก็หายไปจากอากาศ ถูกต้องรูปแบบวงเวทบันไดสู่นิพพานได้กลายเป็นรูปแบบวงเวทเคลื่อนย้ายชั่วพริบตา และยังคงเป็นการเคลื่อนย้ายจากด้านหนึ่งไปยังอีกด้านหนึ่งของสนามรบ สมาชิกทั้งสี่ของทีมไร้เทียมทานได้โจมตีไปในความว่างเปล่า ในขณะที่สมาชิกทั้งสี่ของทีมเช็คปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งในระยะไกล ด้วยสีหน้าที่พอใจของติงไปและพวกเขาก็สลับตำแหน่งไปมากับสมาชิกทั้งสี่ของทีมไร้เทียมทาน ในตอนที่ถังซานวางกลยุทธ์สำหรับทุกคนเมื่อสามวันก่อน เขาสรุปว่าการโจมตีส่วนใหญ่ในทีมไร้เทียมทาน แท้จริงแล้วมีเพียงหนึ่งเดียวคืออสูรไลเกอร์ดาบเทวะ อย่างไรก็ตามสมาชิกอีกสี่ตัวไม่ควรมองข้ามเพราะหนึ่งในนั้นคือระดับเก้าและอีกสามตัวก็อยู่ในระดับแปด หากสู้กันตัวต่อตัวก็ยังเป็นเรื่องยากสำหรับวู่ปิงจิงที่จะเอาชนะทั้งสี่ และมีความเป็นไปได้ว่าพวกเขาจะได้รับบาดเจ็บ ท้ายที่สุดช่องว่างระหว่างระดับก็ค่อนข้างยากที่จะกำจัด อย่างไรก็ตามเป็นที่น่าสังเกตว่าเพื่อนร่วมทีมทั้งสี่ของอสูรไลเกอร์ดาบเทวะ มีแนวโน้มที่จะเชี่ยวชาญการต่อสู้ระยะประชิดมากกว่าการโจมตีระยะกลาง และไม่ค่อยมีประสิทธิภาพในการโจมตีระยะไกล แม้แต่การควบคุมก็ยังถูกจำกัดอยู่ในขอบเขตแคบๆ ประกอบกับเมื่อสามวันก่อนราชากวางวิญญาณได้คืนแผ่นรูปแบบวงเวทเคลื่อนย้ายชั่วพริบตาให้กับทีมเช็คแล้ว ดังนั้นกลยุทธ์ของถังซานคือการเผชิญหน้ากับอสูรไลเกอร์ดาบเทวะ ในขณะที่พวกพ้องของเขาใช้แผ่นรูปแบบวงเวทเคลื่อนย้ายชั่วพริบตา เพื่อทำสงครามกองโจรกับคู่ต่อสู้หลอกล่อให้พวกมันใช้พลังสายเลือด ภารกิจนี้ส่วนใหญ่จึงตกอยู่ที่ติงไป พลังจิตวิญญาณของติงไปแข็งแกร่งที่สุดในทีม ไม่นับถังซานด้วยพลังจิตวิญญาณในปัจจุบันของเขาหากไม่คำนึงถึงการใช้พลังที่มากเกินไป เขาสามารถใช้แผ่นรูปแบบเคลื่อนย้ายชั่วพริบตาได้ทุกๆสิบวินาที ถังซานถามติงไปว่าเขาอยากเป็นตัวเอกในการต่อสู้ครั้งนี้หรือไม่ แน่นอนว่าติงไปย่อมต้องการ ถังซานบอกเขาว่าเขาจะใช้กลยุทธ์พิเศษ หลักการนั้นง่ายมากแค่ทิ้งระยะห่างกับคู่ต่อสู้ให้กว้างขึ้นผ่านรูปแบบวงเวทเคลื่อนย้ายชั่วพริบตา เพื่อให้คู่ต่อสู้เบื่อที่จะโจมตีพวกเขาและล่อให้คู่ต่อสู้ใช้พลังสายเลือด ในขณะเดียวกันก็ให้มองหาจุดอ่อนของคู่ต่อสู้ด้วย ไม่ต้องสงสัยเลยว่าแม้ว่าฝ่ายตรงข้ามจะคิดว่าความแข็งแกร่งของตัวเองนั้นแข็งแกร่งกว่าทีมเช็ค แต่พวกมันจะไม่กล้าแยกย้ายกันไปไล่ตามพวกเขาง่ายๆ เพราะมันเป็นการรนหาที่ตาย พลังระเบิดในการโจมตีของวู่ปิงจิงควบคู่ไปกับการบิดเบือนเวลาของกู่ลี่ และการจู่โจมทางอากาศของเฉินจื่อเฉิง แม้ว่าจะเป็นขุมพลังระดับเก้าระยะเริ่มต้นก็ไม่กล้าอยู่เพียงลำพัง เกรงว่าการจะกินพวกเขาคงไม่ใช่เรื่องง่าย ดังนั้นในกรณีที่พวกมันไม่เชี่ยวชาญการโจมตีระยะไกลคู่ต่อสู้ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องไล่ล่าเป็นกลุ่ม ถังซานบอกกับติงไปว่ายิ่งเขาเคลื่อนย้ายมากขึ้น โอกาสในการชนะของพวกเขาจะเพิ่มขึ้นด้วย ด้วยเหตุผลนี้ติงไปจึงตื่นเต้นมาก เพราะในที่สุดเขาก็มีโอกาสได้เป็นตัวเอก ในเวลานี้ผู้ครอบครองผู้จิ้งจอกสวรรค์สามหางที่มีสายเลือดอันดับแรกรู้สึกตื่นเต้นอย่างมาก และคนอื่นๆอีกสามคนที่อยู่ในเขตแดนของรูปแบบวงเวทเคลื่อนย้ายชั่วพริบตายังคงสะสมความแข็งแกร่งของพวกเขาและมองหาโอกาส บทที่ สามร้อยสามสิบเก้า ปรมาจารย์ดาบ ไม่ต้องสงสัยเลยว่าในแง่ของหลักการ ทีมเช็คได้เปรียบอย่างชัดเจนผ่านการเคลื่อนย้ายอย่างต่อเนื่องของติงไป แม้แต่การสร้างความเสียหายให้กับคู่ต่อสู้ หากพวกมันมีจุดอ่อนเพียงเล็กน้อย และเป็นไปได้ที่ทั้งสี่คนอาจตัดกำลังของฝ่ายตรงข้ามได้ แน่นอนว่าทั้งหมดนี้ต้องขึ้นอยู่กับชัยชนะของถังซาน อย่างน้อยก็ในช่วงที่รั้งอสูรไลเกอร์ดาบเทวะ มิฉะนั้นทุกอย่างจะไร้ประโยชน์ สมาชิกทั้งสี่ของทีมไร้เทียมทาน ไม่ได้สนใจเกี่ยวกับเรื่องนี้ดังนั้นพวกมันจึงพยายามไล่ตามคนทั้งสี่รวมถึงติงไปอีกครั้ง พื้นที่สนามรบของสนามกีฬาขนาดใหญ่ มีเส้นผ่านศูนย์กลางหลายร้อยเมตร ยิ่งกว่านั้นหากพวกมันทั้งสี่ตัวต้องการไล่ตามพวกเขาพวกมันก็ไม่สามารถเดินเป็นเส้นตรงได้ เนื่องจากศูนย์กลางของสนามรบถูกครอบครองโดยอสูรไลเกอร์ดาบเทวะกับถังซาน หากเข้าไปพัวพันในการต่อสู้ระดับนี้ไม่เท่ากับรนหาที่ตายหรือ นอกจากนี้อสูรไลเกอร์ดาบเทวะได้ระบุอย่างชัดเจนกับพวกมันว่า เมื่อมันเผชิญหน้ากับคู่ต่อสู้ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าไปแทรกแซง มิฉะนั้นจะถูกสังหารอย่างไร้ปราณี สำหรับสนามรบในส่วนอื่นๆ อสูรไลเกอร์ดาบเทวะไม่สนใจแม้แต่น้อย ความสนใจทั้งหมดของมันในตอนนี้อยู่ที่ถังซาน แม้ว่ามันจะเย่อหยิ่งทะนงตนแต่มันก็ไม่เคยดูถูกคู่ต่อสู้มันจะรู้จักคู่ต่อสู้ของมันให้มากที่สุดก่อนเริ่มการต่อสู้แต่ละรอบ และทีมเช็คก็ไม่มีข้อยกเว้น หลังจากเรียนรู้เกี่ยวกับมนุษย์เหล่านี้แล้ว มันไม่รู้สึกว่ามีอันตราย เข็มน้ำแข็งที่ควบคุมอย่างละเอียดอาจดูน่ากลัว แต่ช่องว่างของฐานการฝึกฝนควบคู่ไปกับสายเลือดอันทรงพลังของมัน ทำให้มันมั่นใจเต็มที่ว่าสามารถเอาชนะคู่ต่อสู้ได้ในระยะเวลาอันสั้น แน่นอนว่าเป็นการดีที่สุดที่จะควบคุมการสิ้นสุดการต่อสู้หลังจากผ่านไปสามนาที เพราะสิ่งนี้สามารถทำให้มันมีกำไรมากมาย อย่างไรก็ตามช่วงเวลาในการเผชิญหน้าอสูรไลเกอร์ดาบเทวะตระหนักในทันทีว่าคู่ต่อสู้ที่อยู่ข้างหน้ามันไม่ง่ายที่จะรับมือ ฝ่ายตรงข้ามสามารถแยกตัวออกจากการล็อกเป้าและหลบเลี่ยงได้อย่างสมบูรณ์ แม้แต่การปะทุการโจมตีของมันที่ผสานพลังจิตวิญญาณและพลังสายเลือดก็ยังล้มเหลว ด้วยดาบนั้นในตอนนี้มันใช้พละกำลังมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เหตุผลที่มันไม่ใช้พละกำลังทั้ง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เพื่อป้องกันการตอบโต้ที่อาจเกิดขึ้นเมื่อใดก็ได้ ในขณะเดียวกันมันเชื่อว่าด้วยพละกำลัง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของมัน ก็เพียงพอที่จะทำลายคู่ต่อสู้ในสนามกีฬาได้ถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ คู่ต่อสู้ที่อยู่ข้างหน้าไม่เพียงแต่หลบดาบของมันได้สำเร็จ แต่ยังหลบได้โดยไม่พยายามแม้แต่น้อย อย่างน้อยก็หมายความว่าพลังจิตวิญญาณของคู่ต่อสู้มีมากกว่ามัน นี่คือสิ่งที่อสูรไลเกอร์ดาบเทวะไม่คาดคิด พลังจิตวิญญาณของอสูรไลเกอร์ดาบเทวะได้มาถึงระดับที่ใกล้เคียงกับจุดสูงสุดของระดับเก้าแล้ว แม้ว่าพลังจิตวิญญาณของคู่ต่อสู้จะอยู่ที่จุดสูงสุดของระดับเก้าเช่นกัน แต่ก็เป็นเรื่องยากที่จะแยกตัวออกจากการล็อกเป้าของมันได้ เว้นแต่สายเลือดของคู่ต่อสู้จะมีทักษะในการใช้พลังจิตวิญญาณ ดาบใหญ่ในมือของมันค่อยๆยกขึ้นและชี้ไปที่ถังซานอีกครั้ง เมื่อเผชิญกับแรงกดดันอันทรงพลังของอสูรไลเกอร์ดาบเทวะ ถังซานยังคงนิ่งเฉยสีหน้าของเขาไม่เปลี่ยนแปลงราวกับว่าเขาไม่ได้รับผลกระทบแม้เพียงเสี้ยวหนึ่ง พลังจิตวิญญาณของเขานั้นเหนือกว่าอสูรไลเกอร์ดาบเทวะมาก แม้ว่าเขาจะอยู่ที่จุดสูงสุดของระดับเก้าก็ตาม แต่จุดสูงสุดของระดับเก้าของเขานั้นไม่เหมือนกับอสูรไลเกอร์ดาบเทวะ แม้ว่าเขาจะไม่ได้ใช้จิตใต้สำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ แต่พลังจิตวิญญาณของเขานั้นแข็งแกร่งกว่าผู้มีฐานการฝึกฝนในระดับเดียวกันมาก เนื่องจากเขาได้ใช้ค้อนทะลวงสวรรค์เมื่อเขาฝึกฝนพลังจิตวิญญาณ หลังจากถูกขัดเกลาด้วยแร่เหล็กแก่นแท้เพลิงสวรรค์แล้ว พลังจิตวิญญาณของเขาจะบริสุทธิ์และควบแน่นอย่างมาก ทำให้พื้นที่ในมหาสมุทรวิญญาณกว้างขึ้น และสามารถรองรับพลังจิตวิญญาณได้มากขึ้น พลังจิตวิญญาณที่บริสุทธิ์นั้นมีพลังมหาศาล และเมื่อใดก็ตามที่เผชิญกับแรงกดดันที่รุนแรงเกินไป จิตใต้สำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ของเขาจะดูดซับไว้ ถังซานรู้ดีว่าเขาไม่สามารถทะลวงเป็นเทพได้ชั่วขณะหนึ่ง ดังนั้นพลังงานส่วนใหญ่ของเขาจึงถูกใช้ไปกับการปรับปรุงพลังจิตวิญญาณ พลังจิตวิญญาณของอสูรไลเกอร์ดาบเทวานั้นไม่ได้อ่อนแออย่างแน่นอน แต่มันง่ายแค่ไหนที่จะล็อกเป้าเขา การเผชิญหน้าระหว่างทั้งสองฝ่ายกินเวลาเกือบสิบวินาที และในอีกด้านหนึ่งติงไปได้เปิดใช้งานวงเวทเคลื่อนย้ายชั่วพริบตาอีกครั้ง ซึ่งทำให้พวกพ้องทั้งสองเคลื่อนย้ายไปอีกด้านหนึ่ง ท้ายที่สุดอสูรไลเกอร์ดาบเทวะก็ทนไม่ไหวเปลวเพลิงศักดิ์สิทธิ์สีทองโชติช่วงถูกส่งเข้าไปในดาบใหญ่อีกครั้ง และมันยกดาบขึ้นราวกับสายฟ้า มันที่เคยมั่นคงราวกับหินผามาก่อน กลายเป็นเหมือนพายุที่พุ่งตรงไปยังถังซาน ถังซานถือค้อนทะลวงสวรรค์ไว้ในมือขวา และเขาไม่ได้ตั้งใจจะปะทะกับอสูรไลเกอร์ดาบเทวะที่กระโดดเข้ามาหาเขา พื้นที่รอบๆตัวเขาบิดเบี้ยวเล็กน้อยและร่างของเขาก็หายวับไปราวกับกลุ่มควัน ท่ามกลางแสงดาบสีทองกลุ่มใหญ่การเคลื่อนไหวนี้เป็นเอกลักษณ์ของสำนักถัง ถังซานยังคงใช้การเคลื่อนไหวดั่งเงาพรายในการหลบหลีกไปรอบๆร่างของอสูรไลเกอร์ดาบเทวะท่ามกลางแสงดาบสีทองที่กวัดแกว่งไปมาของอสูรไลเกอร์ดาบเทวะที่ปะทุอยู่เสมอ แม้ว่าจะไม่มีที่ว่างให้หลบแต่เขาก็ยังคงหลบได้ ทั้งสองฝ่ายยังคงพุ่งเข้าหากันแต่ไม่มีการปะทะกันอย่างน่าประหลาด ราวกับว่ามันกลายเป็นการต่อสู้ที่เงียบเชียบ ผู้ชมเกิดความปั่นป่วนอสูรเหล่านั้นที่ฟังคำแนะนำของพิธีกรและเดิมพันว่าจบการต่อสู้ภายในสามนาทีตะโกนอย่างเดือดดาลและสบถเป็นระยะ อย่างไรก็ตามบรรดาผู้ชมที่สามารถเข้าใจการต่อสู้ได้อย่างแท้จริงกำลังเฝ้าดูการต่อสู้ของอสูรไลเกอร์ดาบเทวะกับถังซานอย่างหายใจไม่ออก ก่อนเริ่มการต่อสู้ครั้งนี้ไม่มีใครคิดว่าเป็นเขาที่จะรับมือกับอสูรไลเกอร์ดาบเทวะ และไม่ใช่ชายที่ครอบครองการเปลี่ยนกายธาตุน้ำแข็ง อสูรไลเกอร์ดาบเทวะเป็นปรมาจารย์ด้านใด เรียกได้ว่าเป็นอสูรตัวแรกในสนามกีฬาของเมืองจื่อเฉิง ที่มีฐานะเป็นผู้ขวางประตูในการต่อสู้แบบทีมรอบสุดท้าย มันเป็นกฎที่ไม่ได้พูดออกมาเพื่อป้องกันไม่ให้มนุษย์ได้รับการเลื่อนสถานะเป็นชนชั้นสูง เมื่อเจ้าหน้าที่จากราชสำนักมาที่เมืองจื่อเฉิงและได้ยินว่าการต่อสู้ครั้งสุดท้ายนำโดยอสูรไลเกอร์ดาบเทวะ พวกมันก็โล่งใจโดยคิดว่านี่เป็นการต่อสู้ที่ไร้ซึ่งความปราณี แต่ใครจะจินตนาการได้ว่ามนุษย์ที่อยู่ตรงข้ามกับอสูรไลเกอร์ดาบเทวะ สามารถเคลื่อนที่ไปมาได้ภายใต้แสงดาบอันทรงพลังและแม้แต่เข้าไปพัวพันกับมัน ซึ่งเป็นผู้ทรงพลังอันดับหนึ่งที่ต่ำกว่าระดับเทพในเมืองจื่อเฉิง ไม่ต้องสงสัยเลยว่าการใช้พลังงานของอสูรไลเกอร์ดาบเทวะนั้นมากกว่าถังซาน แม้ว่าพลังสายเลือดจะยังคงฟื้นตัว และเห็นได้ชัดว่ามีช่องว่างระหว่างฐานการฝึกฝนของทั้งสองฝ่าย แต่อสูรไลเกอร์ดาบเทวะไม่สามารถโจมตีโดนคู่ต่อสู้ได้ซึ่งดูแปลกมาก มีออร่าสีน้ำเงินกระพริบบนร่างของถังซานเป็นระยะ นั่นคือธาตุลมจากการเปลี่ยนหมาป่าวายุ ซึ่งไม่ได้มีไว้เพื่อโจมตีหรือป้องกันแต่เพื่อทำให้เขาเร็วขึ้น แม้แต่ในชาติก่อนตอนที่เขาไม่ได้เป็นเทพถังซานก็ไม่ได้ใช้การเคลื่อนไหวดั่งเงาพรายถึงขนาดนี้ เพราะก่อนเป็นเทพระดับฐานการฝึกฝนของเขาไม่เพียงพอ และหลังจากเป็นเทพแล้วก็ไม่จำเป็นต้องใช้ ในเวลานี้เขาหมกมุ่นอยู่กับการเปลี่ยนแปลงจากการหลบหลีกอย่างต่อเนื่อง อสูรไลเกอร์ดาบเทวะเป็นเหมือนเตาไฟที่ลุกโชติช่วงอย่างต่อเนื่อง และถังซานก็อยู่รอบๆเตานี้คอยมองหาช่องว่างที่จะไม่ถูกเผาไหม้ด้วยการเคลื่อนไปมา ฝ่ายตรงข้ามที่อยู่ข้างหน้ากดดันถังซานอย่างมาก อสูรไลเกอร์ดาบเทวะไม่เพียงแข็งแกร่ง แต่ยังสงบอย่างที่สุด ดูเหมือนว่ามันจะเป็นนักรบโดยธรรมชาติ ในระหว่างการต่อสู้ไม่ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้น มันก็สามารถเผชิญหน้าได้อย่างใจเย็น ในช่วงเวลาสั้นๆนี้ทักษะการใช้ดาบของมันมีการเปลี่ยนแปลงมากมายคอยมองหาจังหวะอย่างต่อเนื่อง และพยายามโจมตีถังซานในรูปแบบต่างๆ อสูรไลเกอร์ดาบเทวะเข้าใจอย่างรวดเร็วว่ามันน่าจะด้อยกว่าคู่ต่อสู้ในแง่ของความเร็ว การหลบหลีกและพลังจิตวิญญาณ แต่ระดับการฝึกฝนระดับแปดของถังซานนั้นถูกต้องและมีช่องว่างของระดับห่างจากมัน แสงดาบสีทองที่ถูกกวัดแกว่งออกไปเริ่มหยุดนิ่งในอากาศ และแสงดาบสีทองหลายชุดดูเหมือนจะลอยอยู่ในอากาศและคงอยู่เป็นเวลานาน ออร่าพลังสายเลือดในอากาศเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง เห็นได้ชัดว่านี่เป็นการปะทุเปลวเพลิงศักดิ์สิทธิ์สีทองของอสูรไลเกอร์ดาบเทวะ แต่สิ่งที่แปลกก็คือออร่าที่ควบแน่นแต่ไม่กระจายตัวดูเหมือนจะกระตุ้นเลือดของอสูรไลเกอร์ดาบเทวะไปในทิศทางตรงกันข้าม ทำให้มันเดือด ออร่าสีทองบนร่างกายของมันไม่มีวี่แววว่าจะอ่อนลงแต่รุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ในการปะทุแต่ละครั้งทำให้มีเปลวเพลิงศักดิ์สิทธิ์สีทองลุกโชนอยู่รอบๆตัวของมันควบแน่นกลายเป็นร่างมายาของอสูรไลเกอร์สีทอง พื้นที่สำหรับกระพริบและเคลื่อนไหวของถังซานจึงแคบลงเรื่อยๆ แสงดาบที่พัวพันกันบีบอัดพื้นที่หลบของเขาอย่างต่อเนื่อง แต่ตั้งแต่ต้นจนจบถังซานไม่ได้เผชิญหน้ากับมันแบบตรงๆและเขาไม่คิดจะฝ่าเข้าไป